นอนบ้านฉันก็ได้ ฉันพอเข้าใจอาการคล้ายๆมันฉันเคยเป็น แต่ให้ เป็นความรักรู้กันดีเธอเท่านั้นเพราะไม่อยากตอบคำถามมันงง อย่าบอกแฟนเรานะว่าวันนี้นี้มาเที่ยวกับเธอ เดี๋ยวมันจะมาเจอตอนที่เราเมาแล้วจะวุ่นวาย ฉันจะปิดเครื่องไม่ได้ไม่ออนและไม่รับสาย วันนี้ขอเมาไม้ แล้วออฟไลน์ไปเลย มาแล้วจะน้องกระต่ายแล้วก็น้องเนยนะคะ เบื่อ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  ฉันโคตรจะเบื่อความรักที่มันไม่ได้ดังใจ มีแฟนเหมือนไม่มีไม่ดีไม่ได้ อยากกินอะไรอยากไปที่ไหนไม่มีเวลา พออากาศเย็นนี้ฉันว่างพอดีฉันลองเต็มที่จะไปคืนนี้ถ้าไม่ต้องจาก เมาแล้วกลับไปนอนมาฉันก็ได้ ฉันพอเข้าใจอาการคล้ายๆเมื่อฉันเคยเป็น แต่ให้เก็บ เป็นความลับ
ครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับวันนี้เราก็มารีวิวนะครับวันนี้เป็นเครื่องเสียงจัดชุดนะครับอันนี้พร้อมใช้พร้อมฟังพร้อมร้องเพลงพร้อมเปิดเพลงนะครับพร้อมร้องคาราโอเกะโอ้โหอะไรเรียบร้อยหมดเลยนะครับแต่ว่าเป็นประมาณเซต2x2นะครับเบส15นะครับ2ใบนะครับกลางแหลม12นิ้ว2ใบนะครับกลางแหลมพร้อม กับก็ตู้กลางแหลมก็300วัตต์นะครับตู้เบสนะครับ500วัตต์นะครับตู้ออเดอร์6นะครับไม้อัดแท้นะครับ ย้ำอีกรอบนะครับร้านจุ๊บอินเตอร์จะให้ไม้อัดแท้นะครับตู้นะครับ พี่จะวางแก้วเหล้าวางแก้วเหล้าจานชามที่เปื้อนน้ำเปียกน้ำได้เลยนะครับเพราะมันไม่ผุนะฮะผุก็เป็น10 ปีนะครับส่วนบางเจ้านะครับใช้ไม้อัด particle นะครับไม้ชานอ้อยไม้ NDF ที่ตีเครื่องเสียงในรถยนต์อย่างเงี้ยครับมันโดนฝนมันยุ่ยหมดนะครับส่วนร้านเราเป็นไม้อัดแท้สีระเบิดเนียนๆนะครับ ตู้เสียงกลางก็300วัตต์นะครับแล้วก็แหลมได NTS นะครับมี network แหลมได Storm นะครับแล้วก็ มี network นะครับมี network 2ทางให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เซตนี้ร้องเพลงนะครับเปิดเพลงจบครับสวยๆนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดที่จะได้ไปนะฮะก็จะมี power storm นะครับFX 1000นะตัวนี้600วัตต์พอนะครับถ้าเป็นเจ้าอื่นบอก1,100มันไม่ใช่นะมัน600วัตต์นะฮะ Storm Sound System นะครับ600วัตต์2ตัวนะครับแล้วก็ cross 2ทาง MKC 1ตัวนี่ครับพิเศษชุดนี้ได้ไมค์ลอยไปด้วยนะพี่ไม่ต้องซื้อไมค์สายไมค์ลอยนะครับอันนี้ไมค์ลอยนะครับรับสัญญาณรับประกัน50เมตรไม่มีหลุดนะฮะ50เมตรแล้วเกินกว่านั้นนะครับที่เราทดสอบไปมัน50เมตรครับแล้วก็ mix เทพตัวนี้นะครับ mix Sound Base นะครับ MGP 6X นะครับเอฟเฟกนะครับบลูทูธ USB พร้อมนะครับเอฟเฟกหวานๆเลยนะครับร้องเพลงนะครับจบนะครับแล้วก็มีบลูทูธนะมี USB นะครับ ตัวนี้ 4,500 นะครับแต่วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นนะครับทั้งหมดนี้ที่เห็นนะครับพร้อมสายสัญญาณนะครับสายสัญญาณมีทั้งสายเปิดโทรศัพท์ก็ให้นะครับสายต่อข้างหลังก็ให้นะครับ สายต่อทั้งหมด8เส้นนะฮะสายสัญญาณอีกสายเปิดโทรศัพท์อีกเส้นหนึ่งนะครับเฉพาะมูลค่าสายสัญญาณก็ประมาณ 1,200 นะครับแล้วก็สายลำโพงนะครับอีก10เมตรนะฮะ สายลำโพง10เมตรพร้อมสเปคคอนนะฮะ ราคา 25,000 บาทนะครับยกชุดแบบนี้นะครับ 25,000 บาทเท่านั้นนะครับ 25,000 นะฮะไม่รวมค่าจัดส่งนะครับจัดส่งพื้นที่ใกล้ๆก็ลองโทรมาคุยครับชุดนี้ค่าส่งก็ประมาณ 1,000 บาทนะฮะถ้าให้เหมาผมเหมา900แล้วกันเนี่ยค่าส่งนะเป็น 29,000 เอ้ย 25,900 รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับแต่ต้องโอนส่งทุกกรณีนะครับ 0825406540 นะครับถ้าไม่มั่นใจก็ มัดจำมา 2,000 ให้ผมจัดเซตให้ดูผมก็จะบอกเลยชุดนี้ของใครของใครส่งที่ไหนและที่เหลือเราก็แพ็คจัดส่งนะครับก็ชุดนี้ 25,000 บาทนะครับใกล้ปีใหม่เข้ามาแล้วนะครับถ้ารอสั่งใกล้ๆปีใหม่ก็อาจจะไม่ได้ของกันนะครับเพราะว่ามันไม่ทันนะครับอย่างปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วผมส่งงานไม่ทันจริงๆนะครับเพราะว่าทุกคนก็จะมาเอากันแต่ใกล้ๆปีใหม่ไม่มีใครซื้อไปก่อนเลยนะครับอย่างชุดเนี้ย 25,000 เนี่ยขายดีแน่นอนครับผม 25,000 ยังไงก็ขายดีแน่นอนแล้วตอนนี้มันก็จะแย่งกันตอนช่วงปีใหม่นะครับใครโอนก่อนจองก่อนมัดจำก่อนได้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับผม กับชุด 25,000 ครับร้านจุ๊บอินเตอร์นี่นะครับเบอร์โทร 0825406540 นะครับ channel ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็พิมพ์ได้เลยนะครับ channel ร้านจุ๊บอินเตอร์ทางช่องทาง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ก็พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมได้เลยนะครับใคร add ไลน์หรือว่าอะไรก็เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับผม ฟังเพลงกันครับ
ก็สร้างบ่สุขหลังใส่จะบาดนะและแม่นบ่คนที่เป็นเนื้อคู่อีหลีตอนนี้เพิ่นอยู่ไส กามเทพบอกที สุขใส่กันคือจังไก่ตีโลดได้บ่ ลงหน้าพันมาสีของหัวใจอายว่า โปรดเถิดนงคามาเป็นคู่สองได้บ่สิบ่ให้ยุ่งไล่ไล่ตองสิหอมแก้มน้องสุดมือเศร้าครับสิเหตุการณ์กันละกอดตัวทุกวันจนเจ้าพอใจไอ้ยอดึงเขาลากเธอก็เฮ็ดได้สุกแนวสิกินเกลือเขาแมวหรือว่าเกลือเขามากระซังมาโลดละสิว่าขัดใจแล้วสิยอมให้จูนยังไงจนเจ้าสบายใจว่าแต่เทวดาสิส่งมาตอนใดอยากให้ทาโดนแล้วมันอดใจบ่ไหวว่าแต่ในบ่อยู่คนเดียวมันเป็นไปบ่ได้แต่บ่เลือกพวกเราจากสิมาตอนใด อยากมีคนเคียงคู่ แค่ไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกเกิดในหูในจอไปเป็นเกิดเก่าคือกัน สกิดเพิ่นได้บอกให้เพิ่น
นี่นะครับตู้ไม้อัดแท้นะครับแล้วร้านเราจะเป็น Speakon นะฮะนี่นะ จะเป็น Speakon แบบนี้นะครับเสียบง่ายๆนะครับไม่ต้องไปนั่งหมุนนั่งไขกันนะครับนี่ครับปึ๊บติดแล้วครับนี่นะครับไม้อัดแท้สีระเบิดนะครับนี่ครับตู้เบสก็เป็น Speakon นะครับเราจะแยกสีกันนะครับสีแดงสีน้ำเงินนะฮะเราก็จะไม่มีหลงนะฮะก็ประมาณนั้นนะครับนี่ครับด้านหลังนะฮะ ชุดนี้ 25,000 คุ้มมากๆนะครับต้องใช้คำว่าคุ้มมากๆนะครับกับราคานี้นะฮะ
โสดกระดอกกระเดีย มาเด้อสิพาไปกินชาบูเด้อ ค่อยๆขยับจังหวะไปด้วยกันในคืนนี้แล้วกันครับ อีกหนึ่งซิงเกิลจากคุณน้องสงกรานต์ครับผมละแม่นว่าพี่น้องเอ้ย โยกไป เอาฮานี่ฟังเด้อไอายสิว่าเพียงแค่ใดพอหนักใจไอายก็สั่นแท้เขาบ่กินกันได้คันได้เว้าน้ำคำแพ้คนที่จะหาแค่ ให้พี่ถามใจคำนะแม้เจ้ามีคนคอยดูแลเราไปน้อง สิเป็นแฟนเธอพอสิเป็นไปได้บอกคุณสวยไอ้นี่น้องมันน่าคือดี แล้วแม่นว่าเดินดังพอได้เห็นน้องใจมันบอกแม่ ฟ้าที่ใจเจ้ามีภัยแล้วเราไปงามเป็นทหารไปมาเจ้าละเอาเอียงมาแลน้องใจสิได้เป็นแฟนน้อง
ก็ประมาณนี้นะครับกับชุดนี้นะครับ 25,000 บาทถือว่าคุ้มมากนะครับแต่ถ้าใครอยากได้เป็น 4x4 นะครับเพิ่มตู้นะ power ชุดนี้นะครับสามารถเพิ่มตู้ได้อีก นะครับเป็น 4x4 นะครับเพิ่มตู้อีกข้างละเซตนะฮะก็จะเป็นตู้เบส4ใบกลาง4ใบนะครับถ้าเอาตู้4ใบกลาง4ใบจะจบอยู่ 37,000 บาทเท่านั้นนะฮะ 37,000 บาทได้เซต 4x4 15 นิ้วไปได้เลยนะครับไม่ต้องเพิ่ม power นะครับเพิ่มแค่ตู้นะครับเพราะตู้ชุดหนึ่งก็10,000 กว่าบาทนะครับเราคิดไป 12,000 ก็จะเป็น20,000เท่าไหร่นะ25,000 บวกอีก 12,000 เป็น 37,000 นะฮะ 37,000 สามารถได้ตู้เสียงเบสไปอีกคู่หนึ่งนะครับก็ประมาณนั้นครับ power 600 วัตต์ 2 ตัวนะครับ รายละเอียดตามนี้เลยนะครับถ้าใครอยากได้แรงกว่านี้หรืออะไรกว่านี้ก็ สอบถามได้นะแต่ชุดนี้จบนะครับมีไมค์พร้อมนะครับนี่ครับ ไมค์ถึงจะเป็นตัวเล็กแต่เป็นย่าน UHF แล้วนะครับ UHF ก็สามารถรับสัญญาณได้80 ถึง 50 ถึง 80 เมตรแต่ว่าขายไปเนี่ยลูกค้าโทรมาบอกว่าลูกค้าไลน์มาบอกว่าไมค์พี่นะครับ MBA นะครับ เล่นไกลถึง200 เมตรนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ทดสอบขนาดนั้นนะครับแต่ผมก็ ขอบคุณลูกค้าละกันที่รีวิวมาว่าไมค์ซื้อไปตัวนี้นะครับ 1,790 นะครับสามารถรับสัญญาณได้เป็น100 เมตรนะครับลูกค้าบอกแบบนั้นนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงไมค์ กันดูครับไมค์ตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะ มีการทดสอบไมค์กัน ก่อนละกันนะฮะ เดี๋ยวจะลองไมค์ดูครับ
1 2
นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราปิดเอฟเฟกต์ก่อนนะฮะ
1 2
นะครับ
1 2 3 4 5 6 7อันนี้เราทดสอบ
นะครับนี่ครับเราทดสอบหน้าตู้นะครับระยะไม่ถึง2 เมตรนะครับ
ยังไม่หอนเลยนะฮะ1 2 3 4เช็คเช็ค1 2นะฮะนี่ทดสอบกันหน้าตู้เลยประมาณนี้นะฮะ
เดี๋ยวเราจะเปิดเอฟเฟกต์นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเราเพิ่มแหลมอีกนิดนึงให้มัน10
10 10เดี๋ยวเขาหาว่าเรา
ไม่เปิดแหลมนี่ครับแหลมก็เปิดไปครึ่งหนึ่งแล้วนี่นะครับ
เช็ค1 2 3 4 5
เดี๋ยวเล่มแหลมนิดนึง
1 2
นะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวดูเอฟเฟกต์นะครับของ Sound Base นะครับร้องเพลงได้เลยครับไม่ต้องไปซื้อเอฟเฟกต์นอกหรอกครับ
1 2 2 1 2ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 10 10เช็คเช็ค 2 2 2ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9เช็คเช็ค 2 2
อันนี้ก็เบอร์2นะครับก็จะหวานๆนะครับเราเปลี่ยนเบอร์ได้นะครับไปเป็นเบอร์4นะครับตัวนี้หมุนเอานะฮะ เบอร์4ก็จะร้องเพลงเลยนะครับ
1 2
นะเสียงสะท้อนกล้องเลยนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9เช็ค 2 2 2
นะมันก็จะกังวานเหมือนอยู่ในห้องครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
นะครับไอ้พวกนี้นักร้องก็จะชอบนะครับ
เช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9เช็ค
นี่นะครับไม่มีใครลองนะครับหน้าตู้แบบนี้ครับนี่ผมลองจริงๆสดๆนะฮะ ไม่มีหอนนะฮะ
1 2 3 4
เราก็ต้องเร่งให้มันพอประมาณด้วยนะครับไปเร่งมันเยอะเกินมันก็จะมีโอกาสหอนได้นะครับก็ ประมาณนั้นนะครับยังไงก็
เช็ค 2 2 1 2 3 4
โอ้โหชุดนี้ใครได้ไปถือว่า คุ้มมากครับมีไม่เยอะด้วยนะครับตอนนี้ตู้เสียงเบสรู้สึกจะเหลือประมาณแค่4ชุดนะฮะ นะครับมันทำไม่ทันนะครับก็ใครสนใจรายละเอียดก็นี่เลยนะครับ
082 นะครับ 540 6540 นะครับเบอร์นี้ สามารถ add ไลน์แล้วก็ โทรเบอร์นี้ได้เลยนะครับก็ ใครช้าก็อาจจะอดนะครับชุดนี้กับ 25,000 นะครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับ คาราโอเกะพร้อมฟังนะครับพร้อมใช้งานนะครับยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับอีกหนึ่งชุดนะครับอีกหนึ่งผลงานนะครับของร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวเป็น 4x4 นะครับแต่เครื่องปรุงชุดนี้นะฮะเครื่องปรุงชุดนี้ทั้งหมดแต่ว่าตู้เป็นอย่างละ4ใบนะฮะเดี๋ยวมาลองฟังกันนะครับถ้ามีเวลาก็จะอัดให้เลยนะครับก็
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับเดี๋ยวมาฟังเพลงเดี๋ยวปิดท้ายด้วยเพลงซาวนะครับผม รายละเอียดก็ตามนี้นะครับผม รายละเอียดก็ตามนี้เลยก็ มิกเซอร์6 Channel นะครับ MGP 6X นะฮะของ Soundbase นะครับไมลอย MBA นะครับคลื่น UHF นะครับ2ตัวนะครับไมค์มี2ตัวนะครับแล้วก็ cross แยกนะครับ2ทางนะครับ MKC แล้วก็ Power Storm 600 วัตต์2ตัวนะครับเป็นรุ่น MX 1000นะฮะ ครับผมมาฟังเพลงกันครับผม
จงลงมนต์สะกดเดียวนี้เสกแล้วนะจงรักจงรักจงลงจงลงจงลงเธอจงมีเพียงฉันแค่คนเดียวน้ำมันพลายมันเดือดจริงๆเธอก็โดนสิงเป็นคนละคน เธอรักกันที่เวทมนต์หรือรักกันที่ใจ ก็หน้าตาฉันมันดูไม่ดีเธอจึงเดินหนีและไม่สนใจ ฉันก็เลยพึ่งของคุณใส ก็เธอเป็นคนหลายใจคนอย่างเธอต้องเจอน้ำมันพราย สวัสดีสมาชิกใหม่ทุกท่านเลยครับผม ที่เราเข้าสู่ตลาดนัดหลังมอพลวาสนาโคราชเด้อ หมดรอบในช่วงนี้ครับผมสวัสดีสมาชิกใหม่ทุกท่านเลยครับผม
ครับเดี๋ยวมาให้เพลงฟังเพลงซาวอีกหนึ่งเพลงนะครับก่อนจะลาคลิปนี้ไปนะครับกับชุด 25,000 บาทนะครับใครพลาดชุดนี้ถือว่า พลาดเลยนะครับเพราะว่า ของอาจจะมีจำกัดนะครับยังไงก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับก็อย่าโทรมาใกล้ๆปีใหม่อย่างเดียวแล้วครับเหนื่อยเลยนะครับถ้าใกล้ปีใหม่แต่ก็ จะให้ช่างสต็อกไว้เยอะๆแล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆทุกท่านนะครับจะได้ไม่พลาดเครื่องเสียงกันตรงช่วงปีใหม่นะครับฟังเพลงซาวครับผมครับเดี๋ยว
ที่เราเข้าสู่ตลาดนัดหลังมอพลวาสนาโคราชเด้อ หมดรอบในช่วงนี้ครับผม
มาให้เพลงฟังเพลงซาวอีกหนึ่งเพลงนะครับก่อนจะลาคลิปนี้ไปนะครับกับชุด 25,000 บาทนะครับใครพลาดชุดนี้ถือว่า พลาดเลยนะครับเพราะว่า ของอาจจะมีจำกัดนะครับยังไงก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับก็อย่าโทรมาใกล้ๆปีใหม่อย่างเดียวแล้วครับเหนื่อยเลยนะครับถ้าใกล้ปีใหม่แต่ก็ จะให้ช่างสต็อกไว้เยอะๆแล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆทุกท่านนะครับจะได้ไม่พลาดเครื่องเสียงกันตรงช่วงปีใหม่นะครับฟังเพลงซาวครับผม
DJ Mente Tong Remix.
ก็วันนี้ก็อาจจะลาไปเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับ channel นะครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับเรามีคลิปนะครับไม่ว่าจะมีคลิปจัดเซตนะครับถูกหรือแพงนะครับอย่างหมื่นกว่าบาทก็มี 20,000 30,000โอ้โหเราจัดได้ทุกงบนะครับไม่ว่าจะเป็นแสนกว่าไม่ถึงแสนนะครับงบกองทุนหมู่บ้านงบประชารัฐนะครับเราก็ จัดส่งให้ได้ทุกชิ้นทุกงบนะครับนี่ถ้าอยู่ใกล้ๆนครปฐมนะครับราชบุรีนะครับ อะไรพวกนี้เราอาจจะไปจัดส่งให้ถึงที่เลยนะครับนครปฐมราชบุรีสมุทรสาครอะไรใกล้ๆเราเนี่ยครับเราไปจัดส่งให้นะครับส่วนภาคกลางภาคอีสานนะครับที่ติดต่อมาก็จัดส่งขนส่งอย่างเดียวนะครับค่าจัดส่งก็ว่ากันไปนะครับชุดนี้ก็ประมาณ900 บาทแล้วกันนะครับค่าจัดส่งนะครับก็จะจบอยู่ 25,900 นะครับจัดส่งทั่วประเทศนะครับแต่ต้องโอนก่อนจัดส่งเท่านั้นนะครับชื่อนี้ไม่มีเสียนะครับเราขายกันมาเยอะขายกันมาแยะแล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ขายจริงส่งจริงนะครับมีหน้าร้านนะครับร้านอยู่นครปฐมนะครับอยู่สี่แยกไฟแดงนะครับปากทางวัดวังตะกูนะครับนี่นะครับ จุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับอันนี้ป้ายหน้าร้านนะครับแล้วก็นี่ครับ หน้าร้านก็จะมีพวกฮอนพวกอะไรก็ประมาณนี้นะครับก็จะพาดูคร่าวๆแล้วกันนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับมีหน้าร้านจริงๆแล้วก็ขายมาเยอะนะครับ ตรวจสอบเช็คเครดิตเช็คประวัติได้เลยนะครับร้านนี้ไม่มีเสียนะครับของก็สต็อกไว้แน่นๆนะฮะนี่นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับตู้ลำโพงก็ด้านหลังนะครับก็ตอนนี้เป็นโกดังครับอนาคตอาจจะทำ เขาเรียกอะไรอะอนาคตอาจจะทำที่ตีตู้เองนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ตีตู้เองนะครับก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับชุดนี้ 25,000 บาทชุดโคตรคุ้มนะฮะ นี่นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ 0825406540 นะครับ
This is DJ Method Ang Barangay Kalino, Iloilo. Exclusive.
โอเคนะครับลาเพียงเท่านี้นะครับใครสนใจจะเป็นชุดเครื่องปรุงอย่างเดียวตู้อย่างเดียวก็ลองโทรเข้ามาสอบถามกันนะครับเราจำหน่ายทุกชิ้นแยกทุกชิ้นนะครับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับลูกค้าโทรแล้วนะครับสวัสดีครับ